กลับเข้าสู่รายการคลินิคไทยจีนในเบรกสุดท้ายนะครับ เมื่อ ครู่นี้ในเบรกที่แล้วนะครับ ได้คุยกันถึง ท่านหนึ่งที่โทรศัพท์เข้ามา แล้วก็ ไปซื้อใบแปะกล้วยมาแล้ว และจะทำอะไรดีนะครับ ซึ่งคุณหมอได้บอกกับเราว่าวิธีการที่จะ รักษาโรค ความจำเสื่อมเนี่ย ก็น่าจะใช้ แปะกล้วยที่มีเปลือก แต่ว่าไปซื้อใบมาแล้วสิครับเอาละครับขอเรียนเชิญครับคุณหมอครับ
ครับคือ ไม่ โทรช้าไปหน่อย
ครับ
<laughs> นะฮะคือไปไปซื้อ ใบแปะกล้วยมาแล้ว
ครับ
จริงๆแล้ว คราวที่แล้วมีช่วงหนึ่งผมไม่อยู่นะฮะ
ครับ
ก็เลยมีมีเพื่อนคนหนึ่งมา
ครับ
มา มาออกรายการแทนผมอยู่พักหนึ่งนะฮะก็คือคุณ
ครับ
คุณหมอหมอวิชัยกับหมอสัญชัย
ครับ
นะฮะ วันนั้นผมก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วคุณคุยเรื่องอะไรเขาบอกคุยเรื่องใบแปะกล้วย
ใบแปะกล้วยทำยังไงครับวิธี
คือใบแปะกล้วยเนี่ยมันมีพิษเล็กน้อย
ครับ
นะฮะ ถ้าจะทำจะใช้
ครับ
ใบแปะกล้วยนะฮะต้องต้มเคี่ยวนานๆ
เคี่ยวสักกี่นาทีชั่วโมงยังไงครับ
ต้องเคี่ยวอย่างน้อยนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงขึ้นไป
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ความความร้อนของการใช้ไฟเท่าไหร่ครับ
ก็คือให้น้ำเดือด
ให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ให้น้ำเดือดเรื่อยๆยี่สิบสี่ชั่วโมง นะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเราอาจจะ
เติมน้ำไปเรื่อยๆครับ
เรา เติมน้ำไปเรื่อยๆ นะฮะ คือใบแปะกล้วยเนี่ยมันจะในน้ำมีสารมีสารพิษอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
นะแต่สารพิษตัวนี้เนี่ยมันมันมันสามารถฆ่าด้วยเอ่อ
ความร้อน
ไอความร้อนได้แต่ว่ามันช้า
ครับต้องต้มต้มนานๆ
เขาบอกว่าจะต้องสิบสองชั่วโมง
ครับต้มจนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยใช่ไหมครับเมื่อกี้คุณบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าใส่ใส่น้ำไปเรื่อยพอน้ำงวดขึ้นมาก็ใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย
ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
จะทานแล้วเนี่ยน้ำมันเหลือเท่าไหร่ครับถึงถึงจะเรียกว่าทานได้
เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราละ
แต่ให้ครบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือสมมติว่าเราซื้อมาครึ่งกิโล
ครับ ครับ
เราก็ต้มทีเดียวเลย
ต้มหม้อใหญ่ๆไปเลย
หม้อใหญ่ๆเลย
ครับ
แล้วก็ ต้มจนถึงครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ขวด
อ๋อเอาน้ำใส่ขวดนะไม่ไม่ไม่ใช่ใบนะ
เอาน้ำใส่ขวด อ่าน้ำใส่ขวดนะฮะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ครับ ครับครับ อ๋อแล้วแล้วกินได้เรื่อยๆไหมฮะ
ฟิตเอาไว้ กินไว้เรื่อยๆ
กินจิบไปจิบไปเรื่อยๆเหมือนจิบชาหรือเปล่า
เออไม่ใช่ แล้วก็คำนวณสิ
ครับ
สมมติว่า ห้าร้อยมีห้าร้อยกรัม
ครับ
ห้าร้อยกรัมวันหนึ่งสิบกรัม
ครับ
ก็คือเรากินได้ห้าสิบวัน
อ๋อฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เกาะใส่ขวด
กินตกลงกินวันหนึ่งได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็คือเกาะใส่ขวดสมมติว่าเราได้สิบสิบขวด
ครับขวดเล็กขวดใหญ่
เราก็ขวดละ ก็แล้วแต่
ขวดลิตร
ขวดลิตร
เออ
นะสิบขวด
ครับ
สมมติขวดลิตรได้สิบขวดแล้วก็ขวดนึงกินห้าวัน
กินห้าวันขวดลิตรหนึ่งอะกินห้าวันแต่ว่าใบไม่กิน
อ่า ใบไม่กิน
ใบไม่กินอ่ะใบแต่กล้วยมันแก้อะไร ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ใบแปะกล้วยคือเป็นยา กลุ่มทะลุทะลวงโดยเฉพาะขยายหลอดเลือดที่สมองกับหัวใจได้ดีที่สุด
ครับแต่ไม่เกี่ยวกับอัลไซเมอร์
เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวด้วย
คือ
ก็ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่คือขยายหลอดเลือดที่สมอง
ครับ ครับ
นะฮะพอ หลอดเลือดสมองถูกขยายปั๊บเลือดก็จะเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นพอเลือดเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นเซลล์สมองก็จะทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อเข้าใจละ ครับ มันก็จะจำได้อ่าไม่หลงหลงลืมลืมเอาละครับเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งคุณนาจากเขตสาทรโทรศัพท์เข้ามาครับสวัสดีครับคุณนาครับ
อ่าใช่
ค่ะจะถามว่าที่ข้างก่อนไปหาคุณหมอที่
ครับ
วัดนาคปกอ่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ยังปวดหลังทำไง
ครับผม
ค่ะจะถามคุณหมอปิงค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คือคือคราวที่แล้วไปหาอ่าไปงานของวัดหน้าปกถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าไปฝังเข็มถูกไหม
ค่ะแต่เจออาจารย์จริงแล้วแต่อาจารย์จริงไม่ได้ทำให้
ครับคนเยอะมาก <laughs> นะครับเอ่อ แล้วก็ฝัง ตอนนั้นฝังเข็มไปกี่ครั้งแล้วครับ
สามครั้งเองค่ะ
อ๋อสามครั้งเองไปทีหลังเนาะ
ค่ะ
ครับเอ่อตอนนั้นฝังเข็มฝังปวดหลังหรือฝังที่อื่นครับ
ที่ปวดหลังค่ะปวดหลังที่
ฝังที่ปวดหลังคือปรากฏว่าฝังสามครั้งเสร็จแล้วตอนนี้ยังปวดหลังอยู่
ไปเดิน ค่ะ
ครับผมก็ยังแนะนำว่าไปฝังเข็มต่อครับ
ค่ะ
นะครับ ไปฝังเข็มต่อได้ครับ
ต่อที่
คุณนาอายุเท่าไหร่ครับ
หลักจับเลย
หลักจับแล้ว
หลักจับ <laughs> อ่าบอกแล้วฮะหลักจับนี่วัยรุ่นตอนปลาย
หกสิบแล้ว
สิบหกสิบนี่วัยรุ่นตอนปลายตอนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นอยู่ยาวฮะ
เออ <laughs> เพราะฉะนั้น
นะครับ
ฝังเข็มต่อครับ
ก็ก็คือครับผมไปไป สาทรแถวนี้ก็มีหมอฝังเข็มเยอะพอสมควรเนาะลองดูลองดูซิว่าแพทย์จีนฝังเข็มนะครับก็ให้เขาฝังเข็มต่อได้ครับผม
อยู่อยู่ตรง อยู่ตรงไหนคะ
เอ่อสาทร ไม่แน่ใจครับ ต้อง อาจจะต้องหานิดหนึ่งพอดีผมไม่มีหนังสือมานะครับ
เหรอคะ
ครับผม
แล้วแล้วตอนนี้เนี่ยคนที่ทำให้คือเด็กที่หัวเตี๋ยวอะเราตรงไปที่หัว
จันเกษม เป็นนักศึกษาจันเกษมครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับ
เขาเขา
ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ครับผม ครับผม ฮะ
ค่ะแล้วให้ทำไงคะ
ก็ก็ก็ไปหาหมอฝังเข็มต่อครับแล้วไปตามไปที่จังจันเกษมก็ได้นะ
ค่ะ รามคำแหงเหรอคะ
จันเกษมครับจันเกษม
มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับแต่ว่าราชภัฏจันทร์เกษมนี่อยู่ตรงเอ่อตรงรัชดา
อ๋อ
รัชดา
ค่ะ
นะครับ
ใช่
ออกเข้าไปที่ที่โรงเรียนเหรอคะ
ในมหาในมหาวิทยาลัยเลยครับเขาจะมีสถาบันเขาจะมีเขาจะมีเหมือนกับเอ่อคลินิกแพทย์เลยครับ
อ่าเข้าไปที่มหาลัยเลย นะฮะ
ค่ะแล้วก็คิดเท่าไหร่คะ
ครับ ทางนู้นนะฮะ คนคนโทรไปคุยกับเขาดีกว่านะครับ
ครับ
นะฮะผมออกไปทางทางอากาศจะไม่ค่อยสะดวกนะ
ครับ
ให้โทรไปคุยกับทางจักรเกษมดีกว่าครับ
โทรศัพท์อย่างนี้นะครับกดหนึ่งหนึ่งสามสามเลย
ค่ะ กด
หนึ่งหนึ่งสามสาม
อ๋อกดหนึ่งหนึ่งสามสามใช่ไหม
แล้วก็ถามทางโอเปอเรเตอร์นะครับว่าเบอร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเบอร์อะไรแล้วก็
ค่ะ
พอเมื่อโทรไปแล้วเนี่ยก็ต่อไปที่เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคลินิกฮะคลินิกแพทย์แผนจีนนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะจริงๆแถวสาทรแถวนี้มีมีหมอฝังเข็มเยอะนะคุณไป
ใช่ ตรง
คุณลงไปหาดูก็ได้
ครับ ครับครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลองลองให้ลูกลูกหลานๆลอง
ครับ
search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะฮะว่าคลินิกฝังเข็มแล้วก็เขตสาทรมันก็จะออกมาคำตอบออกมาเยอะเลยนะครับโรงแรมรามาดาแม่น้ำก็ข้างหน้าก็จะมีด้วยนะครับ
ใช่
อ๋อเหรือคะ
ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณมาก
ครับ ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าอยากจะ
อ่า คนไข้
พบกับ แพทย์จีนชรัตน์นี่ก็ไปโรงพยาบาลวิภาวดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปด้วยเดี๋ยวจะไปด้วยหรือถ้าจะไปคลินิกก็อยู่แถวแถวเสือป่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่สามารถที่จะบอกออกอากาศได้เยอะมากเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการ
เดี๋ยวจะไปเลย
โฆษณาการที่คุณหมอมาที่นี่ก็ไม่อยากจะให้เป็นลักษณะของการ เอาเอาเร็วมาหาที่คลินิกฉันเร็วมันไม่ใช่แบบนั้นนั่นนี่นี่คือข้อตกลงแล้วเราก็ไม่อยากจะเป็นลักษณะของรายการขายของแต่ว่าจะเป็นรายการที่ให้ความรู้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ว่าเอ่อเมื่อบอกวิธีการแล้วว่าแพทย์แผนจีนจะรักษาแนวแนวนี้แนวแนวนี้ท่านจะไปคลินิกใดก็ได้นะครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาละครับเรามาคุยกันต่อทะลุทะลวง อัลไซเมอร์เอาให้จบวันนี้อ่ะครับ
อัลไซเมอร์ ครับคือ อัลไซเมอร์เนี่ยจริงๆรักษามีหลายวิธี
ครับ
นะครับถ้ายังไม่เป็นเขาที่แล้วเราคุยกันแล้ว
ถ้ายังไม่เป็น
ถ้ายังไม่เป็นพยายามออกกำลังกายให้สมอง
ครับ
นะฮะเรามักจะออกกำลังกายให้กับตัวร่างกายเรา เราไปยกน้ำหนักเราไปวิ่ง
แหมหุ่นดี
ขา
ไทเซ็บไบเซ็บขึ้นดีเชียวแต่อันนี้มันไม่สมองมันไม่มันไม่
ครับแต่ว่า สมองไม่นั่น
มันไม่มันไม่พัฒนาเลยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังให้กับสมองตรงนี้สำคัญกว่า
ครับ
นะฮะถ้าออกกำลังกายที่สมองคืออะไรก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่
อืม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรที่มันยากไม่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 ได้แล้วก็ต้อง
ๆครับนะฮะ นั่นนะต้องเรียนรู้ใหม่
เรียนรู้ คราวที่แล้วเรียนคอมพิวเตอร์ก็ได้เรียนศิลปะเรียนหัตถกรรมเรียนดนตรี
เรียนดนตรี
เออเพราะทุกอย่างมันคือสิ่งใหม่เราต้องจำอ่ะ
ทุกอย่างสิ่งใหม่ ใช่
ครับ
นะนี่คือนะถ้าหากว่าเป็นแล้ว
ครับ
ช่วงระยะ ยังไม่รุนแรงยังรักษาได้
ครับ อืม
นะฮะใบแปะกล้วยเป็นทางเลือกหนึ่ง นะฮะ
ครับ
ฝังเข็มไปอีกทางเลือกหนึ่งการฝังเข็มรักษาเรื่องอัลไซเมอร์
ครับ ครับ
นะฮะก็จะมีผลพอดีพอสมควร
ครับ
นะฮะ ถ้าหากว่ายังยังคุยกันรู้เรื่องอยู่
ครับ
นะฮะสามารถที่จะ เข้าสู่ ขบวนการฝังเข็ม
ครับ
นะฮะในขณะเดียวกันหลังจากที่ฝังเข็มแล้วนะฮะ
ครับ
เราก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เรา
อืม
เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปด้วย
ครับ
นะไม่ใช่อาศัยหมอฝังเข็มอย่างเดียว
ครับเอาละครับเราจะ
นะฮะอาจจะช้าไป
ขอพักคุณหมอนิดนึงนะครับมีสายอีกแล้วโอ้โหวันนี้แบบสายแทบไหมคุณอุทัยจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับขอเรียนเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อยากทราบว่าแบบแบบแฟนนะคะเขา แบบ กลางคืนนี่เขาพอเย็นขึ้นมาพอพอถึงตานอนนี่แบบว่านอนไม่หลับแล้วแบบว่ามีอาการเหมือนลมตีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะฮะคือหมายความว่าเวลาตกเย็นแล้วตกกลางคืนแล้วนอนไม่หลับ
ค่ะกำลังแบบว่าถึงเวลานอนแล้วค่ะแบบว่าแล้วนอนไม่หลับอะค่ะแล้วก็แบบว่าลมตีขึ้นเอิกเอิกเอิกแบบเนี้ยค่ะ
เอาลมลมจะตีขึ้นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุห้าสิบเก้าค่ะ
อายุห้าสิบเก้า
ค่ะ
อ๋อ เวลาล้มตัวนอนแล้วลมลมจะตีขึ้นถูกไหม
ค่ะ
เวลาถ้าไม่ไม่ล้มตัวนอนลมตีขึ้นไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่กลางวันนอนหลับไหม
กลางวัน บางบางครั้งก็ไม่ได้นอนนะคะบางครั้งแบบว่านอนก็งีบงีบหนึ่งหลับแต่ว่าหลับไม่
อ๋อ ครับ แล้วกลางวันนอนลงไปนี่รู้สึกว่ามันลมตีขึ้นบ้างไหม
กลางวันไม่เป็นค่ะ
กลางวันไม่เป็นเป็นเฉพาะกลางคืนเลยเหรอ
ค่ะ
เวลาเวลานอนลงไปแล้วที่แถวหน้าอกแถวนี้นี่ร้อนๆไหม
ไม่ค่ะไม่ร้อนแต่ว่ายังมีอาการแบบว่าปวดตามหัวคิ้วตามหน้าผากเนี่ยค่ะแบบปวดแล้วหงุดหงิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เวลานอนลงตัวนอนแล้วแบบปวดหุนหงิด เครียดไหมเนี่ย
แบบเครียดนะคะแบบเป็นแบบเครียดนะไม่อยากทราบ
เป็นคนเครียดบ่อยใช่ไหม
ค่ะ
อืม อืม กลางคืนนี่นอนไม่หลับเลยเหรอ
บอกแม่พอไม่ไหวจริงๆก็กินยาค่ะกินยาแล้วก็ถึงจะ
อ๋อกินยามานานหรือยัง
ยังไม่นานนะคะแบบว่าแบบว่าถ้าว่านอนมันไหนหลับก็ไม่กินถ้าว่านอนไม่หลับจริงๆอะถึงจะกินนะคะ
อ๋อครับผม
ไม่ได้กินทุกคืนนะคะ
อืม แพทย์จีนบอกบอกอย่างนี้เนาะบอกว่าเป็นเส้นลมปราณของตับมีลมปราณเยอะพอสมมากเกินไป
ครับ
นะครับ
เป็นเป็นอะไรนะคะ
วิธีการ วิธีการก็คือ ลองไปฝังเข็มดู ฝังเข็มสงบจิตได้
ค่ะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยฝังเข็มอยู่ค่ะแบบว่าเริ่มแรกเขาเป็นกระดูกทับเส้นอยู่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปฝังเข็มก็ดีแล้วกระดูกทับเส้นหายแล้วเดินได้ดีตรงแล้ว
ครับ
ทีนี้มาแบบว่ามาเครียดเนี้ยมาเครียดแล้วนอนไม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ยากเลยครับก็กลับไปหาหมอฝังเข็มเลย ไปเล่าอาการให้ฟังเลยบอกว่าเนี่ยเป็นอาการอย่างนี้ นะครับหลังจากนั้นหมอฝังเข็มเขาก็จะแม่แล้วก็จะรักษาให้เราเองครับ นะฮะรักษาได้เหมือนกันอาการอย่างนี้ฝังเข็มรักษาได้ดีครับ
ค่ะค่ะ ฝังอยู่แล้วค่ะฝังอยู่แล้ว ที่ที่จะ
ตอนนั้นฝังเข็มนี่ฝัง กระดูกทับเส้นไม่ใช่เหรอ
ค่ะแล้วก็บอกเขาว่าแบบนอนไม่หลับอะไรเนี่ยพอเขาฝังอ่ะบอกบอกว่านอนไม่หลับเขาก็ฝังมาพอวันสองวันอะ
อ่าก็ก็ฝังต่อไปครับอ่าตอนนี้ใช้ใช้วิธีฝังเข็มดีกว่าครับผม
ค่ะ
นะครับ
แล้วแล้วแล้วมียาทานบ้างไหมคะ
เอ่อยาคงจะคงจะไม่สะดวกเพราะว่าอาจจะต้องใช้เป็นตำรับเลย นะฮะยาตัวเดียวสองตัวคงจะเอามันไม่ค่อยอยู่ครับผม
เหรอคะ
ครับผมใช้ฝังเข็มดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับฝังเข็มดีกว่าแล้วก็เห็นผลดีกว่านะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
อย่างนั้นแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับคุณอุทัยครับฝากที่อยู่ไว้นะครับเราจะส่งหนังสือไปให้นะครับ
ครับ
แหมวันนี้ใส่เยอะชอบครับชอบ
<laughs> ครับคือคือเคสอย่างนี้เนี่ย
นะครับ
เรื่องสงบจิตเนี่ย
ครับ
ฝังเข็มก็เป็นตัวหนึ่งที่ ที่ ค่อนข้างจะได้ผล
ครับ
นะได้ผลนะครับ
อืม ครับ
พูดถึงเรื่อง
คุณวิชครับ
เรื่องสายเนี่ย มีหลายคนเขาเขามาคุยกับผม ว่าอาจารย์ พยายามโทรจังเลยรายการท่านน่ะ
ครับ
โทรไม่ค่อยเข้า
โทรไม่ค่อยเข้า จะฝาก เอส เอ็ม เอส ก็ได้ฝาก เอส เอ็ม เอส แทนก็ได้นะครับ เอส เอ็ม เอสด้วยพิมพ์
มีหลายคนบอกว่า
ที ซีเป็นวรรคตามด้วยคำถามส่งมาที่
สายเราเยอะ
สี่หกสี่เก้าพัน ก็ได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาในอาจจะเป็นเวลาปกติก็ได้ครับเบอร์เดียวกันนี่แหละแล้วเดี๋ยวให้ทางทีมงานจดไว้
สบาย
ครับแล้วถึงเวลาเนี่ย
นะ
ก็เกรงใจโทรมาหลายรอบแล้วไม่ติดสักทีนึงเราอาจจะเป็นฝ่ายโทรกลับก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะไอ้ถ้าอยากจะได้จริงๆก็ต้องเบียดกันหน่อยนึงนะครับ
เบียดกันนิดนึง
เบียดเวลากันนิดนึงแต่ทันทีที่สายว่างอย่างเนี้ย
เพราะว่ามัน
โทรได้เลยอ่าสายว่างแบบนี้แหละอ้าวมาอีกแล้วคุณนิติรัตน์จาก
โทรได้เลย
ทิติรัตน์ค่ะทิติรัตน์
กรุงเทพนะครับสวัสดีครับคุณนิติรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
เอ่ออยากทราบว่าเอ่ออยากขอถามคุณหมอว่าเอ่อดิฉันเนี่ยเป็นโรคไตวายนะคะ
ครับผม
ฟอกไตมาเจ็ดปีแล้ว
ครับผม
ทีนี้ที่บ้านเรามียาเขาเรียกว่า คนจีนเรียกว่า อะไรอะ อะไรนะ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรที่ดำๆอะอะไรนะ ดูสิลืมไปละ
ครับ ครับคืออย่างนี้ครับผม
เออ
อ่ายาอะไรก็แล้วแต่ครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องกิน
แล้วคะ
ครับผมคือตอนนี้ฟอกไตมาเจ็ดปีแล้วถูกไหม
ค่ะค่ะ
ครับผมฟอกไตเจ็ดปีนี้ตอนนี้อ่าอาทิตย์หนึ่งฟอกกี่ครั้ง
สามครั้งค่ะ
ครับนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยผมพยายามจะไม่ให้ใช้ยาตัวอื่นครับผม
ค่ะ
นะครับทำไมถึงผมไม่ให้ใช้ยาตัวอื่น
ค่ะ
นะฮะ เวลาเราฟอกไตนี่ หมอแผนปัจจุบันเขาต้อง คำนวณ สารผิดปกติของในร่างกายเรา
ค่ะ
แล้วก็จัดยา
ค่ะ
จัดเขาเวลาฟอกมันต้องมียาอยู่ในเครื่องถูกไหม
ค่ะ
นะครับทีนี้การที่เราใช้ยา แผนโบราณลงไปเนี่ยอย่าลืมว่าแผนลง
ค่ะ
ยาแผนโบราณก็มีสารเคมี
ค่ะ
ซึ่งลงไปแล้วมันก็จะตกค้างอยู่ในเลือด
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเวลาออกมาปุ๊บมันก็จะไปทำปฏิกิริยาหรือเปล่า
ก็ ค่ะ
กับไอ ไอสารอาหารที่ไอไอไอเครื่องยาที่อยู่ในเครื่องแผนปัจจุบัน
แผนปัจจุบันเขาฟอกกันอยู่แล้วอ่ะ
ถูกไหมฮะ
มันก็ไป
ที่ผมกลัวว่ามันไม่รู้ว่าไปทำอะไรหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
เพราะทำไปทำปุ๊บมันก็กลายเป็นว่า
ครับ
ผลในการรักษามันน้อยลง
อ๋อฮะ
หมออุตส่าห์เขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้กี่มิลลิกรัมกี่มิลลิกรัมเสร็จแล้วคุณไปทำปฏิกิริยาซะนี่
ครับ คุณไปมียาเสริมของคุณเอง
ใช่
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งก็คือ ใน เวลาแค่วันสองวันเนี่ยมันไม่สามารถไปทำอะไรได้กับร่างกาย
ค่ะ
แล้วพอเรากินลงไปพรุ่งนี้เราก็ไปฟอกเลือดไปไปฟอกทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
วันนี้กินลงไปพรุ่งนี้ฟอกทิ้งวันนี้กินลงไปพรุ่งนี้ไปฟอกทิ้ง
อ๋อแล้วไม่ได้ประโยชน์
แล้วเมื่อไหร่เราจะหายสักทีอะ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผม
ค่ะค่ะ
ไม่เห็นด้วยกับการกินยาใดๆทั้งสิ้น
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
การเห็นด้วยการเปลี่ยนไตมากกว่าถ้าไอ้
ครับ
ฟอกมาตั้งเจ็ดปีหกเจ็ดปีแล้วนะ
โอ้ยอายุมากแล้วค่ะอายุมากแล้ว
เปลี่ยนไตน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับผม
ครับ
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากๆคุณทิติรัตน์วันนี้ผมเชื่อแน่ๆว่าตอบคำถามได้ไม่จุใจจริงๆสำหรับคุณทิติรัตน์จากกรุงเทพมหานครนะครับเอาเป็นว่ายกผลประโยชน์
ค่ะ
<laughs> ยกยกยกยอดไปวันจันทร์ดีไหมครับวันจันทร์เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการคลินิคไทยจีนสำหรับวันนี้ใครที่ดูรายการแล้วและดูไม่ทันดูไม่หมดเก็บรายละเอียดไม่หมดนะครับโดยเฉพาะนักเรียนแพทย์แผนจีนต่างๆที่ตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาดูรายการเราเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดูได้อีกครั้งหนึ่งในเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มของคืนวันเดียวกันนี้นะครับและอีกเจ็ดวันถัดมาภายในเวลาเราจะพยายามทำให้เสร็จภายในสามวันแต่ถ้าไม่ทันก็ภายในห้าวันเจ็ดวันนี่แหละเราจะเอาเทปเหล่านี้หลังทันทีที่ออกอากาศเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์ของทางสถานี ชื่อว่า tcctv dot co dot th นะครับ tcctv dot co dot th ก็เข้าไปหรือจะเข้าไปใน YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ภายในสามวันนี้แหละนะครับจะพยายามนะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่อยากจะเรียนรู้อยากจะสัมผัสศาสตร์ที่มันจะไม่ลึกลับอีกต่อไปในความรู้ของแพทย์แผนจีนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกสายที่เสริมทำให้รายการนี้เข้มข้นมากยิ่งยิ่งขึ้นและผู้ที่ทำให้รายการมันเข้มข้นนะครับแน่นอนนะครับแพทย์จีนชลัดงามศรัทธาหรือว่าหมอปิงและขอลาทั้งคุณหมอทั้ง แฟนๆรายการไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี